เนี่ย ปีนี้เราคงไม่ได้กินกระชายนะคะ ออกมาแค่นี้เองค่ะ สี่ต้น ต้นข่าเหลืองนะคะ กะเพรางามมากๆเลย ดูสิคะ ออกดอกหมดแล้ว น่าเด็ดไปกินจริงเลย ต้นมันยังไม่ใหญ่มาก แต่ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวรถจะเด็ดมันจะได้แตกกันเยอะนะ โอ้โหดู เดี๋ยวก็จะได้เด็ดพริกไปกินอีกแล้วนะคะ นี่ออกมาอีกแล้วสีแดง ฮ่าต้นยี่หร่าค่ะ รสชอบกินมากๆเลย แล้วดูใบสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวต้องมาถอนหญ้าอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำเต้านะ โหระพาค่ะ ต้นกระเจี๊ยบนะคะ สู้ชีวิตมากเลย มันเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ เนี่ย มันมีลูกหมดเลยนะ แต่ว่าต้นไม่ใหญ่อ่ะ ต้นถั่วพูยักษ์นะคะ มีอยู่หกต้นค่ะ ไม่งามสักทีเลย คงจะไม่ได้กินอีกแล้ว ชะอมค่ะ มีอยู่สามต้น แต่ว่ามันออกอยู่ได้แค่นี้นะนั่นนะคะ หนึ่งต้น อันนั้นหนึ่งต้น พื้นหญ้าไม่สวยเลยนะคะ แห้งมากเลย ไม่ได้รดน้ำมันนะคะ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนติดกันมาสามสี่วันแล้วค่ะ ดูไม่สวยเลย หิวเหรอคะ มาแม่ตัดให้นะ เค้กกล้วยหอมค่ะ ทำให้ลูซี่สองชิ้น เอาไปเลยค่ะ
Dos. Dos.
พอแล้ว
Ay.
ร้อนเหรอ เปล่าอร่อยไหม
อะไร
<laughs> เค้กกล้วยหอมมีกล้วยเหลืออยู่สองลูกก็เลย เอามาทำให้ลูซี่กินซะเลย
นะ
จ้าให้หนูกินค่ะ แตงลายนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำขนมกินกันนะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะลูเซียลูกเล็กไปลูก อ่ะลูกเดินไป เอาหมด เอาเต้เลยเอาให้แตกเอาให้แตก แตกแล้วลูกจะแตกแล้วเร็วเร็วเร็วอีกนิดนึง เนี่ย โอ้โหดูเป็นเส้นเลยอ่ะ ดูสิคะ มันแก่จัดมากเลยอ่ะ ตุ่มอ่ะ ฉีกดึงดึงเอาแกะเลยแกะ อ่าแกะมันออกมาค่ะ นั่นแหละอือ
It's Mia.
อือของโรซี่นั่นแหละ
It's Mama.
อ่า จ้า
Um,
โอ้ยนี่ไงคะ
um,
นี่นี่นี่โหเป็นเส้น
um.
ดูเส้นมันสิคะแบบเนี่ย กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเอาเมล็ดไปแจกอีกเหมือนเคยนะ เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ
Jump, jump, jump.
จะต้มนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ก็เลาะออกมาได้แล้วค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขูดนะ มันก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะนี่ เปลือกแข็งมาก เป็นเส้นเลยนะคะ สวยมากเลย นี่เห็นไหมคะ ก็จะขูดแบบนี้นะ กลิ่นหอมหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนมันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะ เอามาหยิบใส่มาแล้ว เอาไปให้ย่า ให้ปู่กับย่านะคะ แล้วหยิบใส่มา โอ้ยหยิบมาหยิบมาลูก มา มาใส่เลยค่ะใส่เลย เอาพริกมาใส่ โอเค ให้ปู่กับย่านะคะ เอาลูก
Mia poquito más. Mira aquí. Hola, no. Sí.
เมล็ดเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองเอาไปปลูกกันดูนะคะ เดี๋ยวรอให้อันนี้แห้งด้วยนะ แห้งก็ได้เป็นขนมพาย เดี๋ยวเรามาทำขนมพายพายฟักทอง ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปบ้านคุณปู่คุณย่านะ เอาถั่วไปให้ท่านค่ะ ต้มยำ กลับบ้าน
No.
ต้มยำ ไปลูซี่เดินไปลูก
No.
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะ สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
Dos y tres. <laughs> Una,
Uno.
dos y tres. Y tres. <laughs> Una, dos y, y, y tres. <laughs> Arriba. Ay, ay, ay. Uh, ah, sí. Una.
Dos.
Y...
Y tres.
Yes จ้า
Ya está, ¿eh? Una.
Dos. Dos y tres.
<laughs>
Ay, que se nos cae. Se cae esa niña, Dios mío. Le da la locura, la locura.
Sí, igual que Bartolito.
La locura. A estas horas de noche es cuando le da la locura al Bartolito. Y ella también. Bartolito loquea de noche. Y Lucía es igual, también chochea de noite.
No, así no.
Ay, no, echa saliva, que estás, estás muy fea.
Así eres una, así eres una niña fea.
Bo, fea, fea, ¿eh? No me gustas. ¿Me echaste agua debajo de lo del horno? De la, de la escalera.
De la escalera, sí.
Sí. Bueno, pues ya está.
Sí. Toma, abuela. Ya se la di a abuela.
¿Dónde la tengo?
¡Ah! <laughs> Toma, abuela. Mira Bartolito cómo corre. Mira, mira Bartolito. Mira Bartolito cómo corre.
¡Qué miedo!
Ah.
Cogiste, eh,
¿Sabe? Vaya a beber agua, mira.
cogi, cogió de Bartolito.
Mira cómo bebe el Bartolito de la maceta.
Mira cómo bebe agua.
Mira cómo bebe el agua. Del agua que le echó abuela a las plantas. Bebe.
Mira la bola.
¡Ah!
Es, es terrible, abuelo, ¿eh?
Esta.
¿Dónde está?
Abuelo. Escapó.
Se acabó.
¿Escapó?
Desapareció.
¿Desapareció?
No está.
Está aquí.
<laughs>
<laughs> Ay, cómo sabía. Abuelo, que ya es grande.
Yeah.
Que la niña ya es grande, ya no es pequeñita. Y es muy espabilada.
Ahí te voy, ahí te voy.
¿Cómo corre?
ต้นลูกแพรนะคะ แพรพันลูกเล็กค่ะ แต่รสชาติมันอร่อยมากเลยนะคะ เราจะกินมันดิบๆแบบนี้แหละค่ะ มันยังไม่สุกเต็มที่นะ แบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนเรากินฝรั่งเลย ฝรั่งขี้นกบ้านเรานะคะ กรอบออกอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ เสียดายนะคะ ไม่ได้ทำพริกเกลือมากินด้วยเนาะ มิงั้นจะได้รสชาติอร่อยกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วค่ะ คุณสามีก็มารับแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ ลูซี่ก็มีอาการเหมือนเดิมค่ะ ยังอยากจะเล่นอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าต้องกลับบ้านไปนอนแล้วค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ